อ่าสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ Boy ห้าเก้า Shop นะผมเป็น ห้าสิบเก้า Tip อี พี ที่ สิบสอง วันนี้เราไปกันแบบเร็วๆนะครับผมหลายคนมีปัญหาที่จุก Selector ชอบหลุดครับผมปัดแล้วก็หลุดแล้วก็หายแล้วก็หลุดแล้วหลุดอีกหายแล้วก็หาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะมีวิธีทำยังไงให้มันอยู่วันนี้ผมมีเทคนิคที่จะมาบอก ให้ใครหลายๆคนลองทำดูแล้วก็สามารถทำเองได้นะครับผมอ่ะเริ่มเลยครับ นี่ครับ จุก Selector เนี่ยหลวมครับผม อ่า เทคนิคที่ผมจะใช้ทำไม่ต้องใช้กาวนะครับผมยืนยันเลยครับผมว่า เทคนิคนี้ไม่ต้องใช้กาวแล้วมาดูว่าขั้นตอนแรกครับผมอันนี้ก็หลวมนะครับ ดึงออกได้ เทคนิคนี้ก็คือใช้ได้ทั้ง Tele แล้วก็ Strat นะครับห้าทางสามทางใช้ได้หมดที่เป็นจุกแบบนี้ครับ ที่เป็นใส่ธรรมดา อ่า ก็ถอดออกมาก่อนอย่างแรกไม่ต้องติดกาวนะครับผมจะใช้วิธีการใช้คีมใครที่บ้านมีคีมตัดหรือว่าเป็นคีมใหญ่อย่างนี้ก็ได้ครับอ่านี่ครับเป็นคีมตัดสายหรือว่าเป็นคีมคีมใหญ่ที่มันมีสามารถบากร่องได้อย่างนี้ครับ ก็ใช้อ่ะสมมติผมใช้นี้ก็ได้ครับ มาดูที่ตัว selector นะครับเราจะวัดจากกึ่งกลางของของ selector แกนมันกึ่งกลางแกนมันนะครับผมแล้วเราก็จะเอาคีมเนี่ยบีบบากร่องมัน อ่ะประมาณนี้นี่มีนี่รอยตรงนี้ด้วย นี่เราก็ยัดเข้าไปได้เลย อ่ะเนี่ยแน่นแล้ว ดึงไม่ออกแล้วเนี่ยแน่นเลย จบแล้วเนี่ย คือเสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากแน่นกว่านี้ค่ะบีบเยอะกว่านี้ครับผมให้บากมันแบบโผล่มาเยอะๆแต่เนี่ยผมจะบีบไปประมาณหนึ่งก่อนลองเช็คดูก่อนว่ามันจะแน่นเกินไปไหมถ้าใครบีบแน่นเกินไปครับไอ้จุกเนี่ยจะใส่ลงไปไม่เข้าเลยครับผมเพราะฉะนั้นต้องเป็นเลเวลก่อนเริ่มจากไม่ต้องบีบให้มันเป็นรอยเยอะมากก็คือแค่พอแบบตึงมือให้เห็นมันเห็นเกิดรอยตรงกลางปุ๊บ แล้วเราก็ลองใส่จุกดูเนี่ยอย่างจุกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดูว่า เป็นไงกีตาร์ลอยอ่ะ คิดว่ามันแน่นขนาดไหนไม่มีกาวนะครับเนี่ย เนี่ยกีตาร์ลอยเลย ก็หมดปัญหาเรื่องจุกหลุดได้เลยเนี่ยครับผมปัดโอ้โหปัด สบายมากนี่ครับผม อันนี้ก็พอดีมีกีตาร์ของลูกค้าก็เลยทำให้ดูพอดีมันหลวมพอดีครับเทคนิคก็ประมาณนี้ครับผมอยากให้ทุกคนไปลองทำกันดูครับผม แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากทำเองหรือว่าโอ๊ยผมไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถส่งมาที่ร้านได้ใครที่ set up ผมก็จะดูแลเรื่องจุก selector นี้ให้ครับผม ก็ใคร selector หลวมก็เข้ามา set up แล้วก็บอกว่าคุณบอยครับจัดการ selector จุก selector ให้ผมหน่อยมันหลุดอะไรเงี้ยครับหรือว่ามันหลวมอะไรเงี้ยผมก็จะทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Boy ห้าเก้า Shop ให้หน่อยนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับผมวันนี้